นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับGamer Casting TV กันอีกแล้วกับ ผม Frame และเกม Devil May Cry 4 นะครับ ตอนนี้เราก็มีตังค์ 6,000 กว่า เอาไปซื้ออะไรได้เนี่ย ได้ไหม โอ้ ได้ด้วยแฮะ เอาดีไหมเนี่ย Devil Hopper มันถึงเราจะข้ามขั้นมา3เลยเหรอ2ไม่ซื้อเหรอ ไม่ได้ ต้องเอารับ2ก่อน แล้วมึงจะเตรียมซ้ำมาหาอะไรวะ Devil Bringer เฮ้ย ต้องเอา3ไป บูโรส Charge Shot Charge Shot เอ็กซี 6,000 6,000 6,000 กูเอาไหนดี คิดหนัก คิดหนัก คิดหนักเลยอะ ไอ้นี่ไม่ต้องเอาได้ Maximum Base มันคือทำท่าหาอะไร พุ่ม อ๋อ โชว์ดาว วายออนเดอะกาวเพจตูม กูโจมตีธรรมดาก็ได้ เราจำเป็นต้องใช้ท่านี้มั้งเนี่ย นี่สลับไก่ บูโรส ลูกศูนย์ฝังระเบิด เอ็กซี3ชู จู ไม่เอาดีกว่า เอาบูโรส เอา Devil บิงเกอร์เนี่ยดีละ yes เอาไป ไอเทม มีอะไรให้เราซื้อไหม โอ้ ไม่มีกับ mission start ไปเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แต่กูว่าเสียเวลาไปเยอะแล้วนะเนี่ย นี่ก็ต่อจากครั้งที่แล้ว เราได้อี แก้วประหลาด ตะเกียงแก้ววิเศษมา ถูดคอหวย ได้รางวัลที่1ไกโลเบตมานะครับ มึงจะไปยิงเขาทำไม ต้องเก็บตังค์ทุกที่ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไป ต่อไป พังหรือยัง ยังแฮะ โอ้ม เรียบร้อยนะครับ ไกโลเบตก็ตามที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นการ สามารถทำลายไอ้สิ่งที่มันเป็นเนี่ย เขียนบอกว่าเราไม่สามารถทำลายได้เนี่ย เอา เลยครับ เต็มพร้อม เอากดผิด
Shall we dance?
Shall we dance? Shall we dance? ไม่ต้องครับ จะสู้มันทำไม เรามีไกโลเบตฮะ มันต้องแสดงถึงพลังของมันหน่อย ได้เวลาแสดงพลังแล้ว ไป แสดงพลังให้ฉันเห็นหน่อย นี่ เอายิงเอายิงเอามั่วเอามันเลย มาอีกแล้วเหรอนี่นี่ นี่ เรียบร้อยครับเสร็จครับ เลดโอฟได้หมดด้วยครับไม่ต้องฟันเลยครับ สุดยอด สุดยอดเลยนะนี่ อันนี้แม่เมอร์คิวรี เฮ้ย โอ้โห นี่ อันดับแรกเราต้องไป เก็บ ปู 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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ออกไปทางนู้นแล้ว ทำลายเก้าอี้เลยครับเพื่อเก็บตังค์ครับ เพราะ ถึงหมดนี้จะตังค์ไม่ค่อยจำเป็นแต่มันจำเป็นสำหรับหมวดอื่นนะครับ ฮาร์ดอะไรพวกเนี้ยประมาณนั้น ชั่วพวกพวกพวก พวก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  ไม่ต้องฟันให้มันแรงขึ้นก็ได้ครับชนเบาๆแค่ก็ได้แค่นั้นก็ได้ละดูนะดูนะ ดูนะดูนะ คูมนี่ กาครับ จวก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 กูทำลายเก้าอี้ไปแล้วนี่หว่าจะหันหน้ามาทำไมตรงเนี้ย จวบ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  จวบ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 เรียบร้อยหมด ดังนั้นยังไม่ได้ครับ ถึงมันจะให้ทำลายไปมันก็ยังไม่ได้เราต้องเข้าประตูเดิมครับ เนี่ยมันจะให้ไหมเนี่ย ให้ไปเอาอาจจะสงสัยป่ะเอ๊ะเอาจากตรงไหนมาก็มัน แบบนี้มันไม่มีใช่ไม่มีได้ไงแล้ว ปึ๊บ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 โอเค เก็บ ลุยลุยลุยเข้าไปลุยให้มันแตกกระจาย โดยหัวใจ นะย่าแฟน หาอะไรแล้ว วิ่งดิวิ่ง ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  อ้าวจะไปทำลายมันทำไมเนี่ย นี่พอดีเลย นะครับ โดยการ ก่อนเลือดเรามีเยอะไหมอ๋อโอเคเต็ม โอเคไปดันไปดันไป โอ้ดันไปอ่ะโอ้ no เฮ้ย ไปแล้วครับไปรอเจ้าของเลยครับ ไปแล้วฮู้ นี่ จะใช้ไว้ทำไมไม่รู้นะครับเพื่อเสริมความแกร่งนะครับ คุ้ม พอทำลายเสร็จแล้วเห็นไหมครับจะได้ยินเสียงมาละ ไอ้เจ้าตัวนั้นมันจะมาละ ต้องฟันตรงนี้ก่อน ไป นี่เอาตามมาตามมาตามมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บไปเลยไม่ต้องรอฉัน บางคนสงสัยทำไมผมไม่เคยฟันไอ้กระจกนี่เลยเดี๋ยวผมจะฟันให้ดู เนี่ยมันไม่มีอะไรอ่ะ ฟันไปก็เสียเวลา เสียเวลาเสียเวลาเปล่าๆนะ ทุบทุบ เฮ้ยไป เปิด ฟัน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  พุ่งไป โอเค แนะนำให้วางแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่แล้วเอาไอ้นี่ไว้ตรงนี้ เพราะไอ้ไกโรเบต กิโลมั้งอันอะไรไงไม่รู้อะไกโรมั้งนั่นแหละเอาแล้วกันละ ต้องเอามานำมันจะมาด้านนี้นะครับส่วนแล้วเราก็จะตรงนี้มันก็จะใกล้สุดละ แล้วเพราะฉะนั้นเราไปต่อเลย เข้าประตูไป อาหารมื้อเลี้ยงได้เวลากินข้าวแล้ว อร่อยเอากิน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 ไปมึงจะไปยุ่งทำไมทุบมึงไม่ได้แดกกูหรอกทุบ ทุบทุบอุ้ย มึง บางคนอาจจะมีเทคนิคแบบผมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยโชว์เทคนิคทีหลังดีกว่า ขอจัดการในพวกนี้ให้หมดก่อน ที่ว่าเวลาเราเนี่ยแบบเนี้ย เราแปลงร่างก่อนแล้วค่อยกด O ใส่มาอย่างเงี้ย มันจะทำให้แรงขึ้นส่วนค่านั้นแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็แปลงร่างคืนเนี่ยแบบเนี้ย ก็ไม่เปลี่ยนค่า IDT ด้วย ทำว่ารุนแรงด้วยนะไอ้ถ้าแบบเนี้ยถ้าทำแบบเนี้ย แต่ถ้าใครรู้มานานแล้วก็ขอโทษด้วยครับผมโง่เองครับ ผม โคตรเก่งเองครับ นี่ยักษ์ โหเอาแรงเกินไปไหมเนี่ย เด้งกลับมาว่าละ นี่ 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 เตรียมพุ่งไปเลยไป ดู ที แร่แร่แร่กูฟังไม่ออกเว้ย พุ่มพุ่มพุ่มแล้วเราก็จะเจอ Secret Mission นะครับ เดี๋ยว Secret Mission ผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งครับผมก็ขอ ไม่บอกแล้วกัน ว่ามันคืออะไร มาเลยไอ้พวกเศษสวะซากกระเบือทั้งหลาย พุ่ม ลืมไปนี่ว่า นี่ครับ ไคโลเฟสครับ ยา เรามีอาวุธลับครับอาวุธในตำนานครับ พุ่ม เรียบร้อยตายไหม รอดไหมเลย ไคโลเฟสช่วยลูก ช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วย นี่ ตีตัวอะไรวะเนี่ยฮะเอาหายอีกเออนี่ไง ไป ตัวนี้อึดเกินไปละ ตายครับตายตาย เก็บตรงนี้ก่อนปุ๊บ ปุ่ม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  ปุ่มเรียบร้อยครับโอเค ฟันต่อเลย จริงๆแล้วไอ้เทคนิคการอะไรนะไอ้ที่ ให้ กดอะไรวะให้แปลงร่างเป็น อะไร Devil Form ชื่อหนังว่าอะไรวะกูลืมไปละ DT นั่นมัน Devil Trigger ของไอ้พระเอกไม่ใช่เหรอไอ้ดัตเก้ไม่ใช่เหรอ ไปไปไป ไปเลยไปเลย นี่ ทุ่มลงไป ทุบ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  ทุบ ทุ่ม ไปเลยไป ไป ไป ทุ่มกูจะชนไอ้นี่มึงมาขวางทำไม It's time to come Shall never surrender ชอบเพลงมันมากครับ Shall never surrender You can see can find time can you see Come with me the standing fight together to save สำหรับใครที่เล่นครั้งแรกก็แนะนำอย่าเพิ่ง normal นะครับ เล่น easy เก็บอะไรต่างๆให้ครบก่อน ดีกว่าแบบผม จริงๆผมก็เคยเล่น normal แบบธรรมดามาเคลียร์มาก่อนเลยฮะนี่มัน แม่มด มันจะชื่อแม่มดอะไรไม่รู้นะครับอีกสองตัวเนี่ย <sighs> จำชื่อไม่ได้ เฮ้ยมึงทำอะไรกันนะเลสเบี้ยนเหรอ ไม่ฉันคือทอมไอ้ห่า
This blizzard must be these demons.
ดูยังไงก็ปีศาจ เฮ้ยทำอะไรกันนะ เข้ามาสิจ๊ะเข้ามาสิจ๊ะแต่พอดีว่าเนโรไม่ใช่คนแบบนั้นครับ เจอปุ๊บยิงครับ ยิงครับมันไส้ครับมันไส้เป็นกรณีพิเศษครับ ฟันด้วยครับมันไส้ครับอีพวกนี้เวลาฟันแล้วมันจะได้ เลดโอ๊กใช่ละปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ มึงจะเอาเหรอปีศาจเอ้ย เอาละเอาละมาออกมาแล้วบาเอลเปิดเอ้า อ๋ออยู่ไกลเกิน แล้วเราก็เก็บตังไปต่อโอ้เย โอ้เยโอ้เยโอ้เย อุ้ยกดผิดแปลงร่างครับเพื่อหลุดออกมาจาก ปากของบาเอลอย่างรวดเร็วครับ
So this is what you really look like.
นี่สินะร่างจริงของนาย นายดูเก่งกว่าที่เห็นนะเนี่ย อะไรเนี่ย
Cut me some slack. I'm just not big on toads.
ยามคาย ฉันคิดว่าฉันโซนแล้วว่านายจะด่าอะไรฉัน
If I finish this, scar me for life.
ฉันจบ ฉันจะจัดการกับนาย ไม่ตายสิ เอ้า จริงๆตอนนี้ให้กระโดดนี่หว่า อุ้ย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  อุ้ยเอือ จะตายแล้วกู นายไม่ทันตั้งตัวเลยนะจาด ต้องฟันไอ้แก้วข้างบนนี่ให้มันพังไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวหาย ยิงอีนี่ต่อครับ อ้าว นี่อ่ะทำไมมันเหลือตัวเดียว นี่ นี่ นี่สามกดจับแบบนี้ครับที่เลือกเพื่อดึงไอ้บาเอลออกมาครับ อุ้ยยา เรียบร้อยครับ ฟันสักน้อยครับแล้วก็แปลงร่างแล้วก็จับเลยครับเอ้าจับไม่ทันแฮะ จริงๆต้องฟันนิดเดียวนั่นแหละครับแต่ผมฟันเลยจับเลยเล็กน้อยครับ มาเลย มาเลยมาเลยเร็วมาเร็วเร็วเร็วลูกพ่อเร็ว พ่อพร้อมแล้วลูก อุ้ย อุ้ย เพื่อมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ ห้องไหนดิ622เหรอได้เลยมึงเสร็จกูแน่ได้เลยนี่ฟันต่อสักน้อยฟันต่อสักน้อยดึงออกมาปึ๊บ ปึ๊บ แปลงร่างเลยจับ ไม่ได้อีก ฟันน้ำแข็งฟันน้ำแข็ง ทำไมน้ำแข็งขึ้นวะ มัน ก็จะกระโดดไปมานี้ให้เรารำคาญเล่นนะครับ ฟันน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง เรียบร้อยแล้วเราก็แปลงร่างแล้วก็เราก็นี่ครับดูนี่ เราก็จะ โคตรแรงครับของปกตินี่ SS ครับ ยอ ปุ้ยตัวออกขาดอีก เอาหักอีก บางทีของเรากำลังเหลาอยู่ดีๆอ่ะ แกคิดแก คิดแกจะตายจะได้แล้วมาอีวันจะขาด ไอ้ พี่น้องของข้า จะกลับจะมา พวกเขา มึงกลับไปเลยไป ข้างคกนอนขึ้นอืดครับ
Come on, it's just nasty.
นี่มันน่าขยะแขยงมากเลยอ่ะ
Wait,
เว้ยเดี๋ยวก่อน
did he say brothers?
ฮะมันบอกว่าพี่น้องกันเหรอ ตึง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 มาแล้วไง
Well, that's fair.
โอ้นั่น มันยุติธรรม
I've got to fight a whole herd of these things.
มากเลยนะ ฉันต้องสู้กับพวกเยอะอะไรประมาณผมอ่านไม่ทัน มาทำไมกลับไป ปิด ปิงปิดเรียบร้อยครับ
Sorry, pal. We're closed.
ขอโทษเพื่อนเราปิดแล้ว ลูซันกาคอป พาร์ทอฟเดอะฟิลเลอร์ยูสเดอะเดมอนบาเอล เบเอลวัตเทควิวไฟนิวซาวพาวเวอร์ ซาวพาวเวอร์ โอเคจะแปลงร่างทำไม โอเค โอเค guys เรา เชียร์ mission 4แล้ว เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยจอร์จ โอ S ทำไมกูไม่เคยได้ S เลยเอากูได้ S โอ้ดีใจโอ้เย่ อ๋อ off นี่มันต้อง 100% เลยนะครับมันถึงจะได้S จริงๆไม่ต้อง 100% หรอก ได้สัก 10,000 ก็โอเคละ โอเค เสร็จ save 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 โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ทุกคลิปของผมด้วยนะครับก็ ขอให้มีสุขภาพดี อายุมั่นขวัญยืนก็ แบบขอให้โชคดี สั้นๆง่ายๆครับ ขอให้ ดี โอเค จบ พอ ขอให้ดี โอเค